ดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย พามาเลาะสวนอีกแล้ว เกษตรกรใหญ่ มาดูพริก ปลูกไว้ งามอยู่นะ
ความสุขบั้นปลายวัยเกษียณ
ความสุขบั้นปลายในวัยเกษียณ <laughs> ไม่เกษียณห้าสิบกว่าเองยังไม่เกษียณเลย ยังไม่เกษียณเลย ความสุข เอ้ยยะ <laughs> แต่อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร จู่ๆก็เหี่ยวตาย จักมันเป็นหยัง ความสุขของคนทำสวน อืม เยอะมาก งามนะ เดี๋ยวถ้าติ๊กปลูกเยอะๆ เดี๋ยวติ๊กจะหาที่ ที่เขารับซื้อนะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดง เพราะว่ามันงามมากเลยอะ น่าจะเป็นยา น่าจะเป็น เนาะ ถามทางโรงพยาบาลดู มีใครรับซื้อ ป้า พี่น้อง <laughs> เลาะสวน เลาะเล่นในสวนกัน ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย ความสุขของคนทำสวน ความสุขของคนทำสวน ดูมะระดิ มะระมีออเดอร์อยู่ เจ็ดถุง แต่ไม่มีของ <laughs> มะระมีออเดอร์อยู่ <laughs> นี่ไง เริ่มออกแล้ว มะระข้างรั้ว มะระข้างรั้ว ความสุข มีความสุขมากมายเข้ามาในสวน เลาะสวน เลาะกำแพง ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากกิน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินที่เขาว่านะ ความสุขของเรา <laughs> ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆของติ๊กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วย ช่องเกษตร เกษตรกรใหญ่ <laughs> ไม่ได้รู้จริงสักเรื่อง แต่ทำเองนะ ทำเองทุกเรื่อง สามีนะคะ ไม่ใช่ติ๊ก ทำเองเรียนรู้เองทุกเรื่อง